ขนมเปี๊ยะเป็นขนมอบที่มีต้นกำเนิดจากประเทศจีน และมีความหมายมงคลในวัฒนธรรมจีน ขนมเปี๊ยะมีลักษณะเป็นลูกกลมแบน มีแป้งนุ่มเนียนและไส้หลากหลายชนิด เช่น ไส้ถั่วแดง ถั่วเขียว ไส้เผือกหรือไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะไม่เพียงแต่เป็นที่นิยมในประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังได้รับความนิยมในหลากหลายประเทศทั่วเอเชีย รวมไปถึงประเทศไทย และอำเภอระโนด วัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมเปี๊ยะ ใช้แป้งสาลี 1 กิโลกรัม ต่อน้ำ 380 มิลลิลิตร น้ำมัน 500 มิลลิลิตร น้ำตาล 300 กรัม รวมไปจนถึงส่วนผสมที่ใช้ในการทำไส้ต่างๆ เช่น ไข่เค็ม ขั้นตอนวิธีทำ วิธีทำแป้งชั้นนอก 1. ผสมแป้งสาลี น้ำตาล และเกลือให้เข้ากัน 2. เติมน้ำและน้ำมัน ค่อยๆนวดจนแป้งเนียนพักไว้ 30 นาที วิธีทำแป้งชั้นใน 1. ผสมแป้งสาลีกับน้ำมัน นวดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน วิธีประกอบขนมเปี๊ยะ 1. แบ่งแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในออกเป็นก้อนเล็กๆ เท่าๆกัน 2. นำแป้งชั้นนอกห่อแป้งชั้นในให้มิด แล้วคลึงให้เป็นแผ่น 3. ม้วนเป็นแท่งจากนั้นรีดออกแล้วม้วนอีกครั้ง ทำซ้ำสองรอบ 4. ตัดแบ่งเป็นชิ้น คลึงให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วห่อไส้ตามที่ต้องการ จากนั้นปั้นเป็นก้อนกลม 5. วางลงบนถาด รองด้วยกระดาษไข ทาหน้าด้วยไข่แดง 6. นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส ประมาณ 20-25 นาที จนสุกเหลือง ขั้นตอนสุดท้ายคือนำใส่บรรจุภัณฑ์และนำออกขาย ในส่วนของต้นทุนร้านขนมเปี๊ยะจุไรวรรณ ในส่วนของต้นทุนจะคิดเป็นในแต่ละเดือน โดยต้นทุนที่ซื้อของมาแต่ละเดือน ค่าจ้างของคนงานก็จะหักกับยอดขายของแต่ละเดือน ซึ่งจะแบ่งเป็น2ส่วน คือส่วนที่เป็นราคาขายกับราคาส่ง ตัวที่เป็นราคาส่งก็จะได้น้อย อยู่ที่ประมาณ 18-20% แต่ว่าตัวที่เป็นราคาขายก็คือของที่ขายหน้าร้านจะอยู่ที่ 20-30%